ลำดับต่อไปนะคะเราจะร่วมกัน จุดเทียนชัยถวายพระพรแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงนะคะ
ยืนไปด้วย แม่สนใจจังเลยตัวใหญ่ดี ไม่ต้องหาแว่นไม่จะพูดเอา
นาได้ยัง
ยังนะยังมีเด็กยังมีเด็กน้อยอ่านแว่นตาตัวใหญ่ดีไม่ต้องหาแว่น
สาธุ
แต่แว่นตาหาไม่เจอ ว่า ตายายขับรถ นั่ง บอกหรือค่อยตาย ตายเลยเดียว ตามเขา สมองปากเขาตายค่อยเลยแล้ววิ่ง
เดี๋ยวต้องร้องเพลง
ดังเลยค่ะ
ดับแล้ว
วิญญาณออก
โอ้ย ไม่เนี่ยออก
วิญญาณออก
โอ้ยเป็นหยังจังบ่อยากเข้ากล่องบะ
พักสักครู่
บ่ได้กินดอก
เหนือด้วย
ลมพัด
เอากระดาษปิดบังไว้ที่
ของ คำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง ระดับน้ำเจ้าพระยาคงสูงกว่าตอนพ่อนั่งมอง เมื่อรวมน้ำตาอันเนืองนองของปวงไทยที่ไหลหลากมา อิจฉาสวรรค์ได้พ่อนั้นกลับคืนฟากฟ้า พ่อได้พักจริงๆสักครา น้ำตาห่างไกลกังวล อีกกี่เช้าที่คนไทยแล้วร้องไห้ด้วยเรื่องเดียวกัน ความโศกเศร้าทอดเงายาวนาน เหมือนจะไม่มีวันผ่านพ้น ต่างชาติแปลกใจ แต่คนไทยซึ้งในเหตุผล แผ่นดินนี้มีเพียงหนึ่งคน ที่อื่นบนโลกไม่มี พระราชาที่ยังอยู่กลางป่าเขา ของกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ สี่พันโครงการพ่อทำมานานกว่าเจ็ดสิบปี หากยังอยู่วันนี้ พ่อยังคงทำงานต่อ แบบอย่างของทุกความดี ที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอกล่าวตามดังคำสอนพ่อเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง
เราขนลุกทั้งตัว
พระราชาที่ยังอยู่กลางป่าเขา ของกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ สี่พันโครงการพ่อทำมานานกว่าเจ็ดสิบปี หากยังอยู่วันนี้ พ่อคงยังทำงานต่อ แบบอย่างของทุกความดี ที่จะอยู่กับลูกเรื่อยไป เมื่อได้เห็นภาพพ่อคราใด ย้ำเตือนใจให้ลูกไม่ท้อ ลูกขอกล่าวตามดัง คำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พอ จะไม่มีวันพอเพียง ขอก้าวตามอย่างคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พอ จะไม่มีวันพอเพียง สู่สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย